สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาอู้ถึงความพิเศษของรถสองล้อไฟฟ้ารุ่นนี้เจ้าพิเศษยังไงพ่องเรามาดูกันเลย มีที่พักเท้าข้างล่างนั่งสบายเจ้า
องศาเห็นไหมครับ องศาเวลาเหยียบเท้าเนี่ยกับยกขึ้นข้างบนค่ะ อันเนี้ยมันจะดูแบบงอขาเยอะไปเนาะแต่ถ้าเอาลงลูกข้างล่างปุ๊บเนี่ยจะนั่งสบายเยอะมากยิ่งขึ้นเลยครับ ตัวนี้มีและสามารถพับเก็บได้นะครับ อ่าโอเค
มีกระบอกโช้คหน้าที่ใหญ่เป็นพิเศษเจ้า มียางรถที่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นสองล้อทั่วไปเจ้า
อันนี้เป็นขนาดยาง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งจะใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปเลยนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า อ่า มีความนุ่มนวลสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสของเวลาเกาะถนนอ่ะ เกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะผิวสัมผัสกว้างกว่ารุ่นปกติทั่วไปนะครับ กว้างกว่ายังไงผมปามาดู อันนี้คือรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่พิเศษนะครับ ตัวนี้คือรุ่นทั่วไป เห็นไหมครับ รุ่นทั่วไปกับใหญ่พิเศษ จะห่างกันเยอะเลยนะครับ เปรียบเทียบกันยังไงอ่ะดูสองรุ่นนี้ นี่ใหญ่นะครับ อันนี้จะออกเล็ก อ่า นะครับ รุ่นนี้พิเศษแบบนี้ครับ
ตัวนี้มีไฟเลี้ยวข้างหน้าและหลังเจ้า มีไฟหน้าและไฟหลังเจ้า ล็อกล้อรถได้ตัวนะเจ้า จะแถมกุญแจให้สองดวงแบบนี้เจ้า เอามาดูกันว่าล็อกล้อรถจะได้เอาปึ๊ดอันนี้ขึ้น แล้วก็เสียบ แล้วก็หมุน แล้วก็ดึง
อ่าล้อหลังล็อกแล้ว ลองหมุนล้อหลังล้อ อ่า ล็อกแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการการการสเต็ปที่หนึ่งนะครับผม ที่ไว้มือทงมือถือแก้วน้ำก๊อกชามุกอะไรอย่างก็ว่าไปใส่ได้เลยนะครับ ส่วนของเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ อ่า ระดับความเร็วสามระดับ ความเร็วได้อะไรอนุมิลองบิดล้อโอ้โห อันนี้ครับ อันนี้ล้อลอยนะครับ ถ้าล้อลงน่าจะเหลือสี่สิบต้นๆนะครับ สี่สิบปลายๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิเศษคือความเร็วเนี่ย น่าจะสูงที่สุดในในค่าของของตัวนี้แล้วนะครับ ตัวความพิเศษของตัวนี้นะครับ